ทุกวันนี้เราทุกคนกังวลเกี่ยวกับการเพิ่มขึ้นของสารก่อภูมิแพ้ รา สารพิษ และมลภาวะต่างๆ แต่บัดนี้มีระบบ อาร์ ซี ไอ หรือ Active Pure ที่ช่วยในการกำจัดมลพิษสารต่างๆข้างต้น ได้ทั้งในอากาศและพื้นผิวสัมผัสไม่ว่าในบ้านที่ทำงาน ซึ่งระบบนี้ก้าวล้ำกว่าระบบฟอกอากาศอื่นๆในท้องตลาด Active Pure เป็นระบบฟอกอากาศหนึ่งเดียวในโลกที่ได้รับตราเครื่องหมาย Certified Space Technology ซึ่งอนุมัติโดยสถาบัน Space Foundation และได้ร่วมมือกับองค์การ NASA แล้วระบบ อาร์ ซี ไอ หรือ Active Pure ทำงานปกป้องสุขภาพคุณได้อย่างไร ระบบทำงานได้โดยนำอากาศในห้องปกติที่มีไอน้ำและความชื้นทำปฏิกิริยากับเซลล์ อาร์ ซี ไอ หรือ Active Pure แล้วทำให้เกิดอนุภาคที่สามารถกำจัดเชื้อโรคได้ เช่น ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ ซูเปอร์ออกไซด์ สามารถกำจัดสิ่งสกปรก สารปนเปื้อน กลิ่น เชื้อรา เชื้อโรค ได้แม้ในซอกลึกที่สุดในการทดสอบการสลายควัน โดยการสร้างมลภาวะจำลองนี้จะใช้อนุภาคประจุลบ ซึ่งเกิดจากระบบ อาร์ ซี ไอ หรือ Active Pure ที่ไม่ต้องใช้แผ่นกรองอากาศ มาแสดงให้เห็นการทำงานโดยการสร้างควันและฝุ่นในกล่องปิด เมื่อเปิดใช้ระบบฟอกอากาศ ฝุ่นและควันก็หายไปอย่างรวดเร็ว รวมถึงการกำจัดฝุ่นที่มองไม่เห็นด้วย ระบบ อาร์ ซี ไอ หรือ Active Pure มีความปลอดภัยต่อผู้ใช้สัตว์เลี้ยงและสิ่งมีชีวิตต่างๆอีกทั้งเทคโนโลยีนี้ได้มีการวิจัยและทดสอบจากมหาวิทยาลัยชั้นนำในประเทศสหรัฐอเมริกา ว่าสามารถกำจัดเชื้อโรคต่างๆบนพื้นผิวได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หลายท่านคงเคยได้อ่านผลวิจัยว่าการที่อยู่ในอากาศที่มีคุณภาพดีจะช่วยทำให้ชีวิตยืนยาวขึ้น ดังนั้นระบบ Active Pure จำเป็นต่อทุกท่านที่ไม่อยากเจอสารพิษ มลภาวะ เชื้อโรคต่างๆ หรือท่านที่ต้องการลดภาวะการไอจามจากภูมิแพ้ ที่บ้านเลี้ยงสุนัขแมวแล้วมีกลิ่นติดเฟอร์นิเจอร์ เสื้อผ้า ระบบนี้จะทำให้ท่านมีชีวิตที่ดีขึ้น และรู้สึกสดชื่นตลอดวัน ระบบ Active Pure ควรมีใช้กับท่านและครอบครัวอันเป็นที่รักของท่าน ระบบ Active Pure มีใช้ในหลายล้านครัวเรือนทั่วโลก รวมถึงโรงพยาบาล โรงแรม โรงเรียน ทีมนักกีฬาชั้นนำของโลก และที่พิพิธภัณฑ์ Liberty Bell ระบบ Active Pure ช่วยทำให้สามีฉันลดอาการภูมิแพ้และทำให้บ้านสะอาดสดชื่นตลอดเวลา ถึงแม้ที่บ้านจะเลี้ยงสุนัขสองตัว คนรอบข้างรู้จักผมดีว่าผมกังวลกับความสะอาดทุกที่ในบ้าน ระบบ Active Pure ช่วยทำความสะอาดบ้านผมและกำจัดเชื้อโรคบนพื้นผิวสัมผัส ฉันมีปัญหาเรื่องหอบหืด แต่เมื่อใช้ระบบ Active Pure ไปแค่ สิบห้า นาที รู้สึกว่าอากาศสะอาดขึ้นทันที ระบบ Active Pure ผลิตในสหรัฐอเมริกาจากบริษัทที่มีเทคโนโลยีชั้นนำกว่า เก้าสิบ ปี และรับรองโดยสถาบันสมิธโซเนียน บริษัทเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เทคโนโลยี Active Pure ทั่วโลก และเป็นระบบฟอกอากาศหนึ่งเดียวที่ได้รับตรา Certified Space Technology ภายใต้การพัฒนาร่วมกับองค์การ NASA รับเป็นเจ้าของเครื่องฟอกอากาศระบบ Active Pure ตั้งแต่วันนี้ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของท่านและครอบครัวที่ท่านรัก กับระบบฟอกอากาศ Active Pure